ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง อัมพฤกษ์ อัมพาต จากโรคหลอดเลือดสมอง ต้องดูคลิปนี้ อัตราการฟื้นตัวของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่เร็วที่สุด จะอยู่ในช่วง 3-6 เดือนแรกหลังจากเกิดโรค เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่สมองมีความยืดหยุ่นและพร้อมปรับตัวสูงสุด ซึ่งเรียกว่าช่วงเวลาทอง หรือ Golden Period หลังจากพ้นช่วงเวลาทองไปแล้ว อัตราการฟื้นตัวของสมองจะช้าลง แต่ไม่ได้หมายความว่าอัตราการฟื้นตัวจะหยุดลง โดยอัตราการฟื้นตัวมักเกิดจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การปรับตัวและการฝึกฝนซ้ำๆ และสามารถพัฒนาทักษะและสมรรถภาพทางกายได้ โดยมีวิธีการรักษาและฟื้นฟูดังนี้ การออกกำลังกายเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวป้องกันข้อติด การฝึกการเคลื่อนย้ายตัว การฝึกการทรงตัวในท่านั่งและท่ายืน การฝึกเดิน การฝึกการใช้แขนและกล้ามเนื้อมัดเล็ก หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการรักษา สามารถติดต่อได้ที่ Trustme และ Trustme Plus ได้เลยนะคะ